สวัสดีค่ะพบกับ
ตอนนี้ก็
ช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
การ ตอกแล้วก็ขึงเชือกนะฮะ อันนี้มันไม่ใช่เชือกเนาะเป็นฟางนะฮะ
ใครออกแบบได้ตัวยูเขาเขียนยังไงเนี่ยตัวยู
ต้องให้โกโก้ไลท์มั้งทำตัวยูให้แม่หน่อย
อ๋องาม
โอ้ให้เป็นตัวยู
ค่ะตัวยูเอาไว้เซลฟี่ ยูใหญ่
โค้งแบบนี้
แล้วเราต้องดึงดึงไปโค้งนะ
กำลังจะทำจุดเช็คอินหรือเปล่า
มันครึ่งวงกลม แต่ว่าเป็นตัวยู
ดึงดึงลงไปนู่น
พี่น้องเนาะ
อันนี้คือผู้มีประสบการณ์ในการ
ทำเป็นตัวยู
เดี๋ยวแม่จะบอกให้ดูอะไรทำมาเสียงจังเลยครับพี่น้องเอ๋ย
ยูอะไรแบบนี้ครับ ยูโน่
ต้องตอกอีกนะคะพ่อต้องตอกอีกหลักหนึ่ง เอาออกมาแบบนี้เลยตัวยูน่ะ
เราจะเอาไปแบบไหนเอา
ก็เอามาตรงนี้ละ
ยูไปทางไหนยูไปทางไหน
เจ้ายู
ไปทางไหน
หันไปทางไหน
นี่ละ นี่ค่ะยูแบบนี้ เพราะว่าทางนู้นมันจะเป็นเราก็จะเอาเก้าอี้มาวาง
ยูไปทางนี้เหรอ
จ้าให้ยูอันมันอยู่ทางนี้
แล้วแล้วไอไปทางไหน
เดินเข้าไปทางนี้
ค่ะแต่
โอเค หยับเข้ามาอีก
เพราะว่าเพราะว่าถนนอันจะอยู่แถวช่างพง
หยับเข้ามาอีก
ถนนจะตัดเข้ามาตรงนี้ก็เลยต้องยูมาทางนี้
เล็งก่อน เออโอเค
ตอกตอกวันนี้ตอกนี้
ตอกเลย
เดี๋ยวเอาเอาไปเสริมผีเสริมผี
เออพ่อ
เพราะว่าเราซักหลักอยู่นี่
เจ้าเจ้าอย่าไปตอกมุมตอกตรงนี้ก่อนแล้วค่อยยูโค้งโค้ง
เออเดี๋ยวค่อยไปตักตรงนั้นอีก
มันตรงนะมันไม่อยู่นะ
เอาก็ดึงให้หน่อย ทำอ้วน
จะหมุนกัน ถ้าเสร็จยูเนาะ
ๆอืม
เสร็จยูก็คือ
ตอกอีกตอกอีกนึงเออ
ปักเฮ็ดโค้งอีกเนี่ย
เออเดี๋ยวต้องให้โกโก้ไลท์ทำตัวยูช่วย อ้วนๆนะเด้อยูน่ะ
กอดดิ
ต้องขอดด้วยไม่เป็นไรถ้าเชือกไม่พอเดี๋ยวไปซื้อใหม่
เอาเอากว้างทำไดจ้ะ
กว้างไปถึงนู่นผุนผุนเขาปักไว้ให้กกกระบกผุนลูก
โอ้ถึงกกระบกเลยไม่ใช่กกระบก นี่เนาะ
อันนั้นเหรอ
อันเดียหันมาเดี๋ยวแม่จะพาไปดู ไม่ได้แล้วมันไม่ใช่แนวอบเหรอเนี่ยปลูกอ้าวช่วยแล้ว ตัวช่วยของเรา
ถ้าตัวยูไม่อยู่บ่ ตันต้นไม้บ่
ไม่เป็นไรตามก็ไม่เป็นไร เอาดึงออกไปเลยโกโก้ไลท์
ถ้ามันพูดได้มันคงถามว่า
โอเค เอาเอาไม้ที่พ่อตักมา
ผมว่าเอา ตอกตรงกลางก่อน
เอาเฉพาะตัวกลางก็พอเนาะ เอาเป็น ยู วี ก็แล้วกัน
ตรงกลางก่อน
อ้าวก็เพราะว่ามัน ยู วี นี่แหละมันจังสวย ถ้ามันไม่ ยู วี มันไม่สวย จะได้กันแดดด้วยอ้าวโกโก้ไล่ดึง
อ๋อเป็นรังสี ยู วี เลย
จ้าเพราะว่า U ของเราก็คิดเนี่ยหนักด้วยพ่อพ่อก็ไม่รู้ว่าตัว U เป็นยังไงด้วย
อ๋อตัว U นะฮะ
อืม
เป็นตัว U
ก็เลยทำเป็น ยู วี ซะเลย
ก็คือเส้นที่จะปลูกเมล็ดทานตะวันครับโดยนำเมล็ดทานตะวันจาก
เดี๋ยวกูโกไลท์นะเป็น
ผู้ช่วยกระสอบนะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าใช่ผู้ออกแบบตัว U นะคะ
แบบตัวยู
เรื่อยๆนะค่อยๆปลูกตามความเหมาะสม
โค้งๆไปแบบ
อืมก็สวยเลยนะคะ
มันจะค่อยๆโค้งไปเพราะว่าพื้นที่มันกว้างเนาะ
โอ้เครื่องเริ่มร้อนนะทีนี้
อืมนี่
ขนาดแดดไม่ออกนะเครื่องยังร้อน
ดูอุปกรณ์พ่อฟื้นนะกัปตัน
ครับผม โอ้พ่อฟื้นพ่อฟื้นมาด้วย
ผู้เชี่ยวชาญ
อุ้ย อันนี้ร่มใครแม่ แม่ร่มใคร
ล่มแม่ กลางโลดไม่ไม่มีมือ
อ่าไม่มีมือถือบ่
เดี๋ยวก็ก็เอายูออกไปก็ได้
ตัวตัวอะไรตัว
เดี๋ยวจะให้ช่างพงเล็งนะคะ เพราะว่าสายตาดี
อยู่นี่อยู่นี่ครับอยู่นี่
ก็เอาเลยอันไหนก็ได้ปักเลย เพราะว่าถ้ามันเหมาะก็โอเค เออเราก็ช่วยกันดูนี่แหละ
ก็จะเอาตรงนั้นเป็นกึ่งกลาง
ค่ะ
เสร็จก็ซอยมาอีกสองอัน
ค่ะ
ซอยเข้าออกไปสองอันก็พอดี
คือยังไงเนี่ยแม่วงวงไว้อย่างนี้
ตัวยูตัวยูปลูกเป็นรูปตัวยู
ทำแบบ
อ๋อปลูกตามเส้นเส้น
ทำแบบสองอันนี้สองอันข้าง
ค่ะ
ฟางนี่บ่
จ้ะ
มันจะตรงกันเลย
อ๋อ แล้วปลูกแต่ตรงเส้นแค่นั้นบอกข้างในไม่ได้ปลูก
ปลูกค่ะ ก็เอาไว้แบบนิดเดียวข้างในก็เอาไว้เฉพาะเอาไว้เดินเข้ามาเซลฟี่เท่านั้น แต่เราทำเป็นรูปตัวยูก่อน
รูปตัวยู
ไม่รับไม่ทำเป็นรูปตัวไอด้วย
เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีขอให้ยูขึ้นก่อนแล้วไอค่อยตามมา
ไม่ผมยังงงแม่อธิบายฟัง
แล้วก็เลิฟมาอีก
ยูทูบเบอร์
อธิบายยังไง
เป็นยังไงยู
อ๋อตัวยูก็คุณ
แม่ปลูกเป็นแถวเดียวใช่ไหมหรือหวานไปเลย
หลายแถวค่ะ เพราะว่าจะให้มันกว้างอยู่
มันจะเป็นตัวยูได้ยังไง
เดี๋ยวค่อยดูตอนมันออกดอกก็แล้วกัน เพราะว่าอธิบายไปก็ลุงจิมไม่เข้าใจ
ยูอ่ะ
อ้าวกันนี้เดี๋ยวยูนี่ออกไปนู่นถึงช่างพงอีก
มันก็ไม่เป็นยูแล้ว
ยูไม่ยูก็แล้วแต่เขา มันก็เป็นดอกทานตะวันนั่นแหละ
ผมว่าไม่ยู
ไหนไหนตัวยู
อืม
เอายูก็ยูครับ
ยูไม่ยูก่อนแล้วแต่ลุงจิมเถอะ
โอ้ครับ
อืม
ยูบ่ยูก็แล้วแต่
อืมก็แล้วแต่อยู่แล้วอ่ะ
ยูบ่ยูก็แล้วแต่
ปังบ่ปังก็แล้วแต่
อืม
ครับวันนี้เราจะปลูกทานตะวันนะครับ
แต่จริงๆเราต้องมีสองเส้นเนาะเชือก เพราะว่าจะเอาขอบในด้วย
เดี๋ยวจะโค้งมา
อืม เดี๋ยวดูก่อน
ต้องเฮ็ดไหมเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้มันทอๆกัน เอาเอากว้างเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูก่อน
แล้ว
ตัว
กว้าง
หยอดยังไง
ยู
ก็ตาม
แม่นะ
ตัวกว้างเท่าไหร่ตัว
ตัวยูนี่แหละ
แม่หยอดเม็ดเลยบ่
ยูน่ะ
ข้าจะหยอดเอา
สองเมตรป่ะ
เอาลองหยอดแม่หยอด
เดี๋ยวจะเพิ่งหยอดเพราะว่ายังไม่ได้ทำเสร็จ
หยอดได้ยัง
ตัวยูมันนี่กว้าง
แน่ใจครับ
ห้าร้อยสิบบาทพร้อมส่ง
นี่นะคะ โอ้อุปกรณ์มาแล้วนะคะอันนั้นนู่น
หกร้อย
อันนี้สงสัยฟางไม่พอนะคะเดี๋ยวเราก็ค่อยไปซื้อมาอีกนะพ่อ
ปลูกฝั่งนั้นแล้วเราจะมาต่อไหม
ไม่เราจะไม่แก้ออกเลยนะ เราจะเอาไว้แบบนี้เลยฟางนะ เพราะว่าเขาจะได้รู้ว่าตรงนี้เป็นสวนเอ่อ จะปักไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อย อัน ภายนอกมีรถไปซื้อนี่เนาะ
นั่นพูดบอก
จ้าเดี๋ยวขยับออกไปอีกอันนี้เราแก้แก้สักไว้เฉยๆค่ะเพราะว่า
ไปพูด
มันยังไม่พอฟางเดี๋ยวไปเอาฟางมาก่อน
ความรวมมัน
เดี๋ยวจะทำตัวยูนะคะ
วางทุกสองม้วนพอละ
อีกม้วนเดียวน่าจะพอแล้วเพราะว่าแค่นี้นะพ่ออีกม้วนเดียวค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับก็ฝากนะครับกดติดตาม
เดี๋ยวไปซื้อฟางอีกก่อนค่ะนะคะ อันนี้เราทำเป็นตัวยู
คลิปช่องหมวดฟื้นย้อนหลังด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
อันนี้ทำอะไรพ่อเหลาหลักมันใช่ไหม
เหลาเสามัน
เขาเรียกว่าหลักเนาะบ้านเราเนาะ <laughs> เหลาสาวไม้ไผ่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นตัวยูไว้เลยค่ะ
มันสิเซิงอยู่บ่
จะไม่ถอดฟางนะคะมันสีเซิงอยู่บ่พ่
จังหวะ
อย่านแต่มันเป็นตัวยูบ่เซิงค่ะเนาะตัวยูจ่อยตัวยูอ้วนนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้วัดนะคะเล็งเอาด้วยสายตา เดี๋ยวรอค่ะฟางไม่พอเดี๋ยวถ้าเราถอดฟางเดี๋ยวเขาจะไม่รู้ว่าตรงนี้เราปลูกทานตะวันเนาะ ก็เลยจะให้เอาไว้ในนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่อีกเอ่อวันอะไรคะพ่อ วันศุกร์
บ่ได้ว่า เมื่อใด
จากวันใดเนาะวันพร้อมนะคะ ก็จะให้ลุงจิมดูให้อยู่เพิ่นอยู่นี่ประจำเนาะ
ยังบ่ได้ว่าจักสิมาเมื่อใดอีก
แต่ว่าสามวันนี่คิดว่าจะออกเลยนะพ่อแต่ถ้ามันชุ่มแบบนี้เนาะ สามวันสี่วันออกค่ะ เอฟ ซี นะคะหนึ่งอาทิตย์ก็แล้วกันค่ะตีไว้สูงสูงสูงสุด ก็จะขึ้นนะคะต้น นี่ค่ะเราก็ทำผังไว้นะคะอันนี้ทำเป็นตัวยูนะคะ เดี๋ยวรอฟางนะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ